การดำรงชีวิตในปัจจุบันของเรานี้เนี่ย ให้เราลองสังเกตด้วยใจที่เป็นกลางๆว่า วันเวลาที่ผ่านไปนั้น เราต้องเป็นทุกข์อยู่กับสังขาร ทุกข์กับการบริหารขันธ์ ประคับประคองชีวิตให้ดำรงอยู่ได้ ต้องอึดอัดกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว บางคราวก็หนาวเกินไป เนื่องจากสังขารนี้เป็นรังแห่งโรค เป็นทางมาแห่งความทุกข์ทั้งสิ้น ฉะนั้น โลกใบนี้ จึงไม่ใช่โลกแห่งการเสวยสุข ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านจึงประคองสังขารนี้เอาไว้ เพื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญในการสั่งสมบุญ และสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะเมื่อกายมนุษย์หยาบแตกทำลายไป บุญก็จะนำพาเรา ให้ได้ทิพยกายในเทวโลก ไปเสวยสุขที่ละเอียดประณีตกว่าสุขที่เป็นของมนุษย์ เพราะในสุคติโลกสวรรค์ เป็นโลกแห่งการเสวยบุญ และถ้าบุญบารมีเต็มเปี่ยม จิตบริสุทธิ์ จนหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ก็จะมีอายตนะนิพพานเป็นที่ไปอย่างเดียว เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้โอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ต้องสั่งสมบุญกุศล ให้ได้มากที่สุดกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย ธรรมบทความว่า บุคคลพึงรักษาวาจา พึงสำรวมใจ และไม่พึงทำความชั่ว ทางกาย พึงชำระกรรมบท ทั้งสามประการนี้ ให้หมดจด และจะพึงพบทางที่พระพุทธเจ้า ทรงประกาศไว้ กรรมบท หมายถึงหนทางการกระทำ ซึ่งตามลักษณะมีสองอย่างคือ กุศลกรรมบท กับอกุศลกรรมบท กุศลกรรมบทก็หมายถึง หนทางแห่งการกระทำความดี ซึ่ง มีอยู่สามทางด้วยกัน แบ่งออกเป็นทางกาย ทางวาจาและก็ทางใจ ที่ตรัสว่า ไม่พึงทำความชั่วทางกาย หมายถึงทรงสอนให้ ตั้งใจงดเว้น จากการฆ่าการเบียดเบียน งดเว้นจากการลักทรัพย์ และตั้งใจงดเว้น จากการประพฤติผิดในกาม ที่ตรัสว่าพึงสำรวมวาจา หมายถึงให้มีวจีสุจริต ได้แก่ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด งดเว้นจากการพูดคำหยาบ และงดเว้น จากการพูดเพ้อเจ้อ ทรงสอนให้สำรวมใจ หมายถึงให้มีมโนสุจริต ไม่โลภ อยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น ไม่คิดพยาบาท ปองร้ายผู้อื่น และเป็นผู้มีความเห็นชอบ เห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ทั้งกุศลกรรมบท10และศีล5ต่างก็เป็นมนุษยธรรมที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงส่งเสริมให้กระทำสิ่งนี้จะเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา เมื่อตั้งใจ ประพฤติกุศลกรรมบท ทั้ง10ประการได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็จะพบทางที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ หมายถึงพบทางสู่ความสุข พบวิสุทธิมรรค ทางสู่ความบริสุทธิ์ เพราะเมื่อกายวาจาใจใสสะอาดบริสุทธิ์ ครั้น ลงมือฝึกฝน อบรมใจให้หยุดนิ่ง ก็สามารถเข้าถึงอริยมรรค เข้าถึงกายในกาย เข้าถึงพระธรรมกายได้ และจะรู้เรื่องโลกและชีวิต ไปตามความเป็นจริง กระทั่งสามารถ ทำพระนิพพานให้แจ้งได้ ธรรมอันใดที่พระพุทธองค์ทรงประกาศไว้ เราก็จะทำให้แจ้งชัด ตั้งแต่วิชา3วิชา8อภิญญา6ปฏิสัมภิทาญาณ4และจรณะ15เป็นต้น เพราะฉะนั้น การประพฤติปฏิบัติ ตามหลักของกุศลกรรมบท10ประการ โดยย่อก็คือ การรักษา กายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะนั่นคือทางสู่ความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เหมือนดังเรื่องของสามเณรภัททะ ผู้ตั้งใจ บำเพ็ญกุศลกรรมบท มาข้ามภพข้ามชาติ ผลสุดท้ายเมื่อบุญส่งผล ชีวิตของท่านก็บริบูรณ์ ได้ทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน ได้พบทางความบริสุทธิ์ ที่พระพุทธองค์ทรงประกาศไว้ดีแล้ว เรามาติดตามกันเลยนะจ๊ะ ว่าชีวิตของท่านงดงามอย่างไร แต่ขณะที่กำลังสร้างบารมีอยู่ และงดงามยิ่งขึ้น เมื่อบุญส่งผลแล้วอย่างไร การสร้างบารมีของสมณเณรภัททะนั้น มีระดับการพัฒนาที่เป็นขั้นเป็นตอน เจริญสูงส่งด้วยคุณงามความดี เรื่อยมาตามลำดับ คือได้สั่งสมบุญเล็กบุญน้อย บุญปานกลางและบุญใหญ่เรื่อยมา จนมาถึงในยุคสมัย ของพระปฐมุตตระพุทธเจ้า ท่านได้อาราธนา นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวน100,000 รูป มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ท่านได้บริวารช่วยกันจัด เตรียมบัลลังก์ทอง มีค่า100,000 ปูลาดด้วยเครื่องลาดงามวิจิตร บนพื้นก็ปูด้วยเครื่องลาดปุยนุ่น ที่นุ่มละมุนเท้า มีรูปเป็นดอกไม้ ได้เตรียมผ้าไตรจีวร ผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้ายเนื้อดี ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังได้ให้จัดเตรียมปัจจัยไทยธรรม ที่เหมาะสมแก่สมณะบริโภค ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด หลังจากทำบุญใหญ่ในครั้งนั้นแล้ว ท่านก็บำเพ็ญกุศลกรรมบท10 ประการ ได้บริบูรณ์เรื่อยมา ขณะเดียวกันก็ดำรงมั่นในบุญญกิริยาวัตถุทุกประการ ผลบุญนั้นทำให้ท่าน ได้ท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตาย อยู่แต่ในสองภพภูมิเท่านั้น คือในเทวโลก และในมนุษยโลก เมื่อเรามาเกิด ก็เกิดในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ความโชคดีนี้ ทำให้ท่านมีโอกาส ได้สั่งสมบุญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ในระหว่างวนเวียนอยู่ในสุคติภพ ท่านได้เป็นท้าวสักกะเทวราช ที่แวดล้อมไปด้วยเทพบุตรเทพธิดา ผู้เป็นบริวารมากมายถึง74 ครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ51 ครั้ง เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นับครั้งไม่ถ้วน เรื่อยมาจนถึงเป็นพระราชาประเทศสราช และต่อจากนั้นก็เกิดในตระกูลสูงมาโดยตลอด เพราะการบำเพ็ญกุศลกรรมบท และบำเพ็ญบุญญกริยาวัตถุนั่นเอง พอมาถึงสมัยพุทธกาล ท่านก็ได้เกิดเป็นลูกเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี ซึ่งก่อนที่จะมาเกิด มารดาบิดาของท่าน ก็ได้ไปกราบทูลอ้อนวอน ขอบุตรกับพระพุทธองค์ โดยตั้งใจว่า ถ้าได้บุตรแล้วจะให้บวชในพระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูความปรารถนา ที่สองสามีภรรยา ได้มาขอพรว่าจะสำเร็จหรือไม่ ทรงเห็นว่าภรรยาสามีคู่นี้ เป็นผู้สั่งสมบุญมาดี อีกทั้งขณะนี้ มีเทพบุตรตนหนึ่ง หมดอายุขัยพอดี ท้าวสักกเทวราช ทรงมีเทวบัญชา ให้เทวบุตรท่านนี้มาเกิดเป็นบุตรของสองสามีภรรยาผู้ใจบุญนี้ จึงทรงอวยพรให้ทั้งสองสมปรารถนา พอท่านเกิดมา ญาติพี่น้องต่างก็ดีอกดีใจ ตั้งชื่อให้ว่าภัททะ ครั้นอายุได้7 ขวบ มารดาบิดาเห็นลูกชายสุดที่รัก มีจิตใจฝักใฝ่ในทางธรรม ไม่เหมือนเด็กทั่วไป เพราะลูกได้แต่บอกพ่อแม่ ว่าอยากจะบวช พ่อแม่จึงได้นำไปเข้าเฝ้า แล้วก็ได้มอบถวายบุตรกับพระพุทธองค์ เมื่อพระบรมศาสดา รับแล้ว ก็ทรงรับสั่งให้พระอานนทเถระบวชให้ ครั้นบวชแล้ว พระเถระก็บอกแนวทางการเจริญวิปัสสนาโดยย่อให้ฟัง สามเณรน้อย อายุ7 ขวบ ก็นำวิธีการทำสมาธิไปปฏิบัติตลอดคืนยันรุ่ง ในสุดก็ได้บรรลุวิชาสาม เป็นผู้ทรงอภิญญา หมดสิ้นอาสวะกิเลส ในขณะที่พระอาทิตย์ยังไม่ทันโผล่พ้นขอบฟ้า ท่านเป็นสามเณรที่มีปกติรักในการฝึกตัว มีปกติอยู่ในเสนาสนะอันสงัด ถึงแม้ จะมีอายุเพียง7 ขวบ แต่เนื่องจากสูงส่งด้วยคุณธรรมและคุณวิเศษ ท่านจึงไม่เหมือนกับสามเณรน้อย หรือเด็กทั่วๆไป และเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธา ของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ในทันทีที่พระบรมศาสดาตรัสว่า มาเถิดบุตรของเรา จงเป็นภิกษุมาเถิด ท่านก็ได้สำเร็จการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ การได้รับอุปสมบทของท่าน เรียกว่าพุทธอุปสมบท ซึ่งพระพุทธองค์จะทรงประทานเป็นพิเศษ แก่ผู้มีบุญญาธิการมาก เป็นพุทธบุตรผู้อุดมไปด้วยคุณธรรม และคุณวิเศษเท่านั้น เห็นไหมจ๊ะ ว่าสิ่งใดที่ได้ทำไว้ในอดีต นั่นคือการกำหนด รูปแบบชีวิตของตัวเราในปัจจุบัน การจะกำหนดชีวิตให้เป็นไปในรูปแบบใด จะดีหรือไม่อย่างไร ขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญกุศลกรรมบท และการตั้งความปรารถนาของเราน่ะเป็นหลัก เหมือนท่านภัททเถระ ผู้มีความถึงพร้อม ในทุกสิ่ง ทั้งอริยทรัพย์ภายนอกและภายใน นี่เป็นความรู้ที่เราต้องศึกษา และนำไปใช้ในชีวิตจริงของเรานะจ๊ะ เพื่อเราจะได้ก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างสมบูรณ์ โดยมีบุญกุศลที่ถึงพร้อมในการลิขิตชีวิตตน อย่างสมบูรณ์แบบ กุศลกรรมบท10ประการนี่แหละ คือแม่บทสำคัญ ในการครองชีวิต เราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ต้องคุ้มครองรักษา กายวาจาใจเอาไว้ให้ดี ต้องดำรงมั่นในกุศลกรรมบท และอริยมรรค เส้นทางพระอริยเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ก็จะไม่ไกลจากเรา ชีวิตเราก็จะอยู่บนเส้นทางสวรรค์ และพระนิพพาน เพราะตัวเราเองเป็นผู้ลิขิตชีวิต อย่าได้ประมาทชะล่าใจ ยิ่งวันเวลาผ่านไป ชีวิตเราใกล้จะหมดอายุขัยเข้าไปทุกที ให้รีบสร้างบารมี และหมั่นปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์